ใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณกำลังได้รับการติดต่อเรื่อง เรื่องที่คุณจะได้รับการติดต่อนะคะ เป็นเรื่องของ ธุรกิจ การงาน การเงิน ความมั่นคง การยื่นโอกาสใหม่ๆ รวมทั้งการได้รับโอกาสที่มั่นคง การได้รับตำแหน่งงานที่สูงขึ้นที่มั่นคงขึ้น การได้รับโอกาส แห่งความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ธุรกิจ ถ้างานงานนี้ที่คุณหยิบยื่น คุณได้รับมาเนี่ย มันจะเป็นงานที่ทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วสร้างความมั่นคง อาจจะเป็นงานในราชการ รับราชการ รัฐวิสาหกิจ งานทุกงานที่ได้ทำแล้วทำได้นานๆ เป็นความมั่นคงต่อเนื่องไปนานๆ หรือเป็นการตอบแทนผลกำไรจากการที่คุณทำในสิ่งที่คุณชื่นชอบ ในสิ่งที่คุณมีความรู้ความสามารถ หรือมีอีกศาสตร์หนึ่งแขนงหนึ่ง เช่น คุณได้ทำงานประจำแล้วไปทำงานเสริม คุณได้รับความมั่นคง ได้รับการเงินเพิ่ม ความสำเร็จที่มากขึ้น แล้วก็การร่วมมือร่วมใจ แล้วก็เป็นมิตรของใครหลายๆคนนะคะ การติดต่อมานี้เนี่ย โอมีความรู้สึกว่า มันจะเป็นโอกาสนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความมั่นคง การเงินการทองนะคะ แล้วคุณน่ะจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ หรือคุณไปดูดวงดูไพ่มา มันจะเกิดขึ้นตามคำทำนายทุกทุกเรื่อง คุณรอคอยให้ใครกลับมา คนคนนั้นต้องเป็นคนที่คุณกับเขาสานสัมพันธ์กันมาหรือคุยกันมาระยะเวลาอย่างน้อยๆ หนึ่งเดือน หนึ่งปีขึ้นไปนะคะ เขาจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ใครที่เรื่องงานมีการติดต่อมาในเรื่องของการงาน ปิดตัดจบในเรื่องของความเจ็บปวด ถูกแทงข้างหลัง การรอคอยที่ยาวนาน ความเจ็บปวด ความเศร้านะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สร้างความมั่นคงและการเรียนรู้ให้กับคุณใหม่เช่นกัน มีโอกาสได้งานใหม่ มีโอกาสได้ตำแหน่งหน้าที่งานใหม่ มีโอกาสมีลูกน้องบริวารใหม่ มีโอกาสที่จะได้งานเสริม เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ได้รับรายได้ จากการที่คุณน่ะชอบศึกษาเรียนรู้อะไรบางอย่าง แถมบางคนมีคนรักมีแฟนเนี่ย เขาจะคอยสนับสนุน support อยู่เบื้องหลังคุณอย่างดีนะคะ มีโอกาสได้เจอคู่ทาง จิตวิญญาณด้วยเช่นกัน อย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนาย